สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะย้อนอดีตพาไปดูสถานที่เก่าๆ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็คือสนามกีฬาวังจันทน์แล้วก็ โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมนะครับ ซึ่ง ฟิล์มภาพยนตร์ม้วนนี้นะครับ ถ่ายการแข่งขัน รถมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปแข่งขันนั้นก็มีการแห่รอบเมืองก่อนนะครับ เห็นไหมครับถือถ้วยนะครับ แล้วก็มีรถขบวนแห่ รอบๆเมืองนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่ คนพิษณุโลกนะครับต้องคุ้นเคยนะครับ แต่ว่าภาพนี้ย้อนกลับไปค่อนข้างนานนะครับ ผมประเมินอายุคร่าวๆนะครับ จากสิ่งที่พบเห็นในฟิล์ม แล้วก็ ลองอ่านประวัติดูนะครับ ก็น่าจะอยู่ในราว ช่วงปี 2515 ถึง 2517 นะครับ ยังไม่สามารถ ระบุวันได้แน่นอนนะครับ ชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องก็คือสมาคมศิษย์เก่าผดุงราษฎร์นะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการแข่งขันมอเตอร์ไซค์วิบากในครั้งนี้นะครับ นี่ผ่านออกมาที่ถนนนะครับ ที่จะไปบริเวณ สะพานข้ามแม่น้ำน่านนะครับ เราจะเห็น ตัวสะพานนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือ สะพานข้ามแม่น้ำน่านนะครับ ที่สมัยก่อนยังมี เรือนแพอยู่ข้างล่างนะครับ ปัจจุบันจะไม่มีแล้วนะครับ จากนั้นก็เข้าไปในบริเวณโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมนะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่บริเวณนี้นะครับ เนื่องจากกรมศิลปากรนั้นเข้าบูรณะเป็นสถานที่สำคัญนะครับ แล้วก็นี่เป็นผู้สื่อข่าวเห็นไหมครับททบ อะไรททบ3หรือททบ5วิทยุนะครับ เป็นวิทยุเข้ามารายงานสดนะครับ การแข่งขันมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ นี่คือบริเวณสนามกีฬาหรือว่าสนามวังจันทน์นะครับ ซึ่ง วันนี้จะมีการ แข่งขัน หรือว่าเรียกว่าแข่งมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนนั้นนิยมนะครับ ฟิล์มภาพยนตร์ม้วนนี้ก็ถ่ายทำไว้นะครับ แล้วก็ฟิล์มไปตกอยู่ที่หนังขยาศรีธการโอสถ หรือว่าศรีธการเภสัชนะครับ อยู่ที่ จังหวัดอุดรนะครับ เราก็ยืมฟิล์มมาฉายทำไฟล์ภาพเก็บไว้นานแล้วนะครับ วันนี้ก็นำมาให้ดู เห็นไหมครับ ก็ อยู่ในพิธีการนะครับที่จะแข่งขันนะครับ มีอัฒจันทร์ให้ดู มีกล่าวเปิดงาน มีกล่าวตอบนะครับ แล้วก็ ค่อยเริ่มพิธีแข่งขันนะครับ เป็นฟิล์มไม่มีเสียงนะครับ สมัยก่อน ถ่ายด้วยฟิล์ม 16 มม. ไม่มีเสียงนะครับ แต่ว่า ถ่ายค่อนข้างละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ มี กล้องรับ1รับ2นะครับ ส่งไป แต่ว่าจริงๆ น่าจะถ่ายกล้องเดียวแหละครับ เพราะว่าสมัยก่อนนั้นคนที่มีกล้องถ่ายนั้น หายากนะครับ ถ่ายกล้องเดียวแต่ใช้วิธีมาตัดต่อภายหลังนะครับ ก็กล่าวเปิดงานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคงจะมีการแข่งขันนะครับ ยาวประมาณ 12 นาทีนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ ผมก็บรรยายไปเรื่อยๆนะครับ ก็เห็นอะไรก็พูดไปตามนั้นแหละครับ ท่านเห็นท่านก็ สามารถเขียนคอมเมนต์ได้นะครับ นี่เริ่มแข่งแล้วนะครับ ทำไมต้อง ไม่สตาร์ทแล้ววิ่งล่ะ จูงทำไม <laughs> สมัยก่อนนั้นมอเตอร์ไซค์วิบากนิยมนะครับในต่างจังหวัดก็แข่งกันนะครับก็เป็นมอเตอร์ไซค์ธรรมดานี่แหละครับไม่มีเครื่องแรง เพียงแต่ว่าคนทำให้เขารักนะครับเอามาแต่งนะครับ นี่เป็นสปอนเซอร์ผู้ที่สนับสนุนนะครับผมก็พยายามดูจากป้ายนี่แหละครับเพื่อจะมีปีพ.ศ.ก็จะได้ง่ายนะครับแต่เห็นแค่วันที่นะครับเห็นไหมครับ มีน่าจะเป็นวันที่แต่ว่าไม่มีปีพ.ศ.บอกแต่ว่า มกราคมนี้ <laughs> แต่นี้ตอนไหนไม่รู้นะครับป้ายเห็นไหมครับป้ายสนามวังจันทน์นะครับที่อยู่ด้านบนสุดนะครับมีป้าย บอกสนามวังจันทน์ ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ เป็นภาพเก่าในอดีตของจังหวัดพิษณุโลกไปแล้วนะครับสำหรับภาพชุดนี้นะครับ คนที่ไปยืนดูก็ สมัยก่อนเป็นเรื่องแปลกนะครับการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ ฝุ่นคลุ้งนะครับแต่ว่า สนุกนะครับ คนยืนข้างๆนี่ก็เสียวหน่อยนะครับเผื่อมอเตอร์ไซค์แฉลบมานี่ยุ่งเลยนะครับ ที่ยืนอยู่ข้างบนตามอัฒจันทร์ก็ดีหน่อยนะครับ เสียงมอเตอร์ไซค์ก็แอนแอน เห็นไหมครับ เขาบอกรถไม่แรงหรอกครับแต่คนใจมันแรงนะครับล้มนะครับรถล้มเอาออกนอกสนาม แต่ก่อนเขาเรียกมอเตอร์ไซค์วิบากเพราะว่า มันไม่ใช่เป็นมอเตอร์ไซค์เครื่องแรงนะครับที่เห็นป้ายสนามวังจันทน์นะครับอยู่ข้างซ้ายมือขวามือ มันเป็นรถที่ผมเคยเห็นบางทีเขาก็เอารถที่เก่าๆมาแต่งให้มันเสียงดัง บางทีก็ขับเล่นแบบตลกๆนะครับไม่เรียกว่าไม่เอาเป็นเอาตายในการแพ้ชนะนะครับก็ เป็นการแข่งสนุกๆนะครับในกลุ่มของคนที่ ชอบความเร็วแบบนี้แหละครับ นะครับก็ถ่ายหลายรอบนะครับ ท่านที่ดูคลิปนี้ท่านก็จะเห็น สิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งก็คือบุคคล ที่อยู่ในประวัติศาสตร์นะครับอยู่ในนะครับอาจจะจำบุคคลท่านใดได้ ก็เป็นประโยชน์นะครับอันนี้บาดเจ็บนะครับ แล้วก็เห็นสถานที่นะครับพระราชวังเรียกว่าพระราชวังวังจันทน์นะครับ ตอนนั้นยังไม่บูรณะนะครับ ก็ จนกระทั่งโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมจะสร้างอาคารอีกนะครับก็ มีการขุดไปขุดมาก็ไปเจอของสำคัญนะครับกรมศิลปากรก็เลยเข้ามาบูรณะโรงเรียนก็เลยต้องย้ายออกไปนะครับไปอยู่ที่อื่นนะครับ ดูนะครับรถยนต์มอเตอร์ไซค์เหมือนเครื่องธรรมดานะครับ มีแต่ใจล้วนๆนะครับที่แข่งแบบนี้นะครับรถอาจจะไม่เร็วเท่าที่ควรนะครับ กองเชียร์ คนถ่ายเขาก็ถ่ายกัน เรียกว่า เก็บรายละเอียดไปที่รถยนต์นะครับ เสียหลักไปแล้วครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับเก็บรายละเอียดไปที่รถมอเตอร์ไซค์ เอาใจสู้ครับหลุดไปต่อ แวบ แวบกล้อง ดูวิทยุสื่อสารสมัยก่อนเห็นเอากระสอบไหมครับกระสอบมากั้นไว้ คนอยู่หลังกระสอบไม่งั้นเดี๋ยว จะพุ่งชนคนนะครับเอากระสอบมากั้น ฝุ่นด้วยนะครับกางร่ม ก็ราวๆช่วงปี 2515 ถึง 2517 นะครับ เท่าที่เคยอ่านดูจากภาพแล้วก็ ที่หัวหนังนั้นจะมี ป้ายหาเสียงของสสพิษณุโลกด้วยนะครับ ก็พยายามดูนะครับว่า จะมีวันเวลาสถานที่สถานที่มีจะมีวันเวลาบอกไหมครับก็ดูตามป้ายนะครับก็ประเมินเอา ว่าเป็นปี 215 ถึง 217 นะครับ ภาพก็จะอยู่ใน มุมแบบนี้นะครับดูคนเต็มอัฒจันทร์นะครับเต็มอัฒจันทร์ของ สนามวังจันทร์นะครับ ก็ต้องแข่งกันหลายรอบนะครับเพื่อที่จะ ทำความเร็วเรียกว่าหาผู้ชนะนะครับ ก็ต้องเรียกว่าวิบากจริงๆแหละครับจริงๆต้องเรียกมอเตอร์ไซค์ลำบากนะครับเพราะว่า ลำบากนี่โฆษกเขาประกาศอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่มีเสียงหรอกครับก็ต้องดูเดาๆกันเอง อีกแข่งอีกแล้วนะครับ จูงขึ้นมาสตาร์ทปึ้งกระโดดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ออกได้ก่อนนะครับ เสียดายนะครับป้ายชื่อไม่บอกปีพ.ศ.ไว้นะครับ ไม่งั้นก็ ทราบเลยนะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อพ.ศ.ใดนะครับนี่จะน่าจะเป็นช่วงท้ายๆแล้วนะครับ เพราะว่าเห็นผู้คนเริ่มบางตาลงแล้วนะครับ กล้องก็ขึ้นไปอยู่บนอัฒจันทร์ ถ่ายลงมามุมล่างแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ต้นไม้บังนะครับกล้องไปอยู่ ถ้าไปอยู่อัฒจันทร์ฝั่งนู้นนะฝั่งสนามวังจันทร์นั้นน่าจะได้มุมที่ดีกว่านะครับ ใครเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมก็จะเห็นอาคารเรียนของตัวเองนะครับ อยู่นะครับเห็นสนามเห็นลู่เขาเรียกว่าลู่วิ่งของ สนามกีฬาของตัวเองนะครับเห็นอัฒจันทร์สนามวังจันทร์นะครับ เข้าโค้งต้องชะลอนิดหนึ่งนะครับไม่งั้นหลุด เห็นไหมครับ ป้ายเริ่มต้นแล้วก็ป้ายสิ้นสุดนะครับกี่รอบนะครับก็นับกันไป ฟิล์มหนังข่าวลักษณะนี้พวกเราหามาได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็ ทยอยฉายไปบ้างแล้วนะครับบางคลิปก็ตกหล่นลืมไปก็มีนะครับ บางคลิปก็ เป็นหนังข่าวของต่างประเทศเราก็ไม่ได้ฉายนะครับเราฉายแต่ หนังข่าวที่เกี่ยวกับเมืองไทยนะครับเพราะว่าอยากให้ท่านเห็น ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเป็นหลักนะครับนี่แป้นเวลายืนผู้ชนะมายืนนะครับ อันนี้บอกอะไรรอบที่18เหรอมีตัวเลขบอก อันนี้เบอร์อะไรเบอร์1คืออะไรนะครับต้อง ธงก็ต้องลายๆนะครับ ก็ดูกันเป็นเรียกว่าอะไรดูกันเป็นกรณีศึกษานี่ล้มแล้วครับดูกันเป็นความรู้นะครับ ก็ถือเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะครับ ใช้ภาพยนตร์ที่มีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นหนังข่าวนะครับหนังเรื่องนะครับหรือว่าหนังสารคดี ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับก็จะเกิดประโยชน์นะครับ เห็นไหมครับ แพ้ชนะก็ยิ้มแย้มอู้อันนี้รถล้มครับเกือบเบรก วิ่งไปนะครับ ก็สู้ครับล้มก็ สตาร์ทไปต่อนะครับ ดู มาพร้อมๆกันอย่างนี้เวลาล้มเนี่ยแข้งขาเนี่ยต้องระวังเลยนะครับ แอบดู ตามมา ดูกล้อง โอ้โห บังกล้องซะแล้ว โอ้โห นี่แจกข้าวนะครับนักเรียนมั้งครับ แจกข้าวผู้ที่เข้าร่วมแข่งขัน ผู้จัดงานก็คือสมาคมศิษย์เก่าผดุงราษฎร์นะครับ เป็นอะไรโรงเรียนหรือเปล่าครับผดุงราษฎร์อยู่ที่พิษณุโลกนะครับก็ มาจัดการแข่งขันมอเตอร์ไซค์วิบากครั้งนี้นะครับ นี่ก็ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เสียก็มาซ่อมกันสดๆตรงนี้แหละครับ ทันก็ได้วิ่งนะครับไม่ทันก็ต้องใช้คันอื่นสำรองนะครับดูอะไรนะครับ กางเต็นท์เลยกลางสนามนะครับ ใช้ป้ายโฆษณานั่นแหละครับทำเป็นหลังคามุง ตอกก๊อกก๊อกก๊อกอย่างนั้นนะครับ ป้ายโฆษณาเยอะนะครับ นี่รถหกล้อมาทำอะไรตรงนี้มีคนมากางเต็นท์ ก็เก็บบรรยากาศของการจัดกิจกรรมครั้งนี้ไว้จนเกือบหมดเลยนะครับ ใครไม่ได้ไปนี่ถ้วยนะครับก็มาดูภาพจากฟิล์มก็คงจะเข้าใจนะครับคงจะเห็นภาพของการจัดงานนะครับนี่เป็นถ้วยของผู้ที่ จะชนะนะครับก็ได้ถ้วยเหล่านี้นะครับ ฟิล์มก็จะหมดเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ